เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับวันนี้มาอยู่กับ Minecraft กันอีกแล้ว มาอยู่ใน อะไรไม่รู้ครับพี่ไม้พูดหน่อยครับ
ตะลุยบ้านตะลุยบ้านแคตเตอร์ครับผม
ครับ
เย่
ครับเย้
เค้กวันนี้วันนี้เราจะมาตะลุยบ้านใครเค้ก
พี่แชมป์ เค อาร์ เค กับ
สกายแลซี่
ฮาราซี่ครับ
โอ้ยเอาที่สบายใจ เคเค้กนี่คือบ้านใคร
เอ่อพี่แชมป์ เค เค ครับ
โอเคเราจะเข้าไปดูนะผม ตอนนี้อะไร บ้านเลขที่เหรอเป็นบ้านเลขที่ไหมเค้ก
น่าจะใช่ครับหนึ่งทับสาม
เดี๋ยวพี่ขอ หนึ่งทับเก้า
นี่หนึ่งทับเก้า
หนึ่งทับสามดูยังไงวะดู ชิบหายแล้ว
ตาตาลายตาลายตาลายครับ
นะครับผมแม่งเราตอนนี้มันก็เป็นฝนตกพอดีครับผมมันก็เป็นอะไรที่ตืดมากครับ
ไหวแล้วครับ พอดีมากเลยครับ
พอดีอ่ะ อันนี้เป็นลิฟต์อันนี้เป็นลิฟต์ไหม
พอดีกับ ได้ครับ
โอ้เป็นลิฟต์ที่ถือว่าสุดยอดมากครับผมแล้วก็เตียงนอนแล้วผมนอนแล้ว
ทำไมผม แล้วทำไมผมมีไม้ค้างอ่ะอ๋อนี่ไงวางมาแล้ว
อะไรอะไรอะไร โอ้โอเคครับผมก็มีอะไรบ้างเนี่ย
ตัวครับเอ้ยแล้วก็
เหมือนเหมือนพี่แชมป์เขายังไม่แบบยังไม่สร้างอะไรมาครับผมเพราะน่าจะขี้เกียจ <laughs>
ก็นอนกันสองคนด้วย
ใช่ฮะนอนกับแฟนแน่นอนนะผม
ใช่ใช่ไหมพี่ไม้
นะครับผม
แต่นี่ที่ทำให้เราเย็นสบายไหมครับ
โอเค นั่นมันพัดลมชิบหายละ ก็มีแค่นี้ใช่ไหมบ้านพี่แชมป์ก็ถือว่าไม่มีอะไรมากเนาะมีคนให้มาแบบ ชมเยอะแยะหมดมาเราไปดูบ้านสกายแลซี่บ้างครับผม
กาลาซี่ใครนะครับผมไม่รู้จักครับ
โอเคเค้กไปเราไป อันนี้น่าจะเป็นบ้านเอ่อเอิร์ธสกายแลซี่ครับผม
ใช่ครับ
นี่ครับผม
กาลาซี่ชแนล
เราจะเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างครับผม
มับ
โอ้โห โคตรสวยอะเค้ก
กลมกลืนกับธรรมชาติ
อือหือ
นี่สวยมาก
โอ้โหมีที่นั่งโอ้โหทุกอย่างโอ้โห
โอ้
โอ้โหทีวีมีไหมเนี่ยโอ้โหแม่งโคตร
สุดยอด
ตกแต่งตกแต่งได้สุดยอดมากครับผม
สวยงามสีเขียวน้องเนยรักโลก
อือหือ <laughs> ไม่เกี่ยว <laughs> เรามาดูรอบรอบบ้านบ้างครับผม
ดอกไม้ ก็มี
แล้วก็
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ไม้
อะไรอ่ะ
เนเธอร์เนเธอร์ เนเธอร์บิดในท่อบล็อกจำไม่ได้
โอเคมีแค่นี้เองเหรอ <laughs> เป็นบ้านที่สวยมากครับผมถ้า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 ตกแต่งด้านไหนนะถ้าตกแต่งด้านไหนนะ
โอ้ งามมากครับ แต่มีความแบบเลิศหรูอลังการแต่ถ้าสีเขียวมัน
ใช่
ข้างในเป็นสีเขียวหมดต้องเรียกว่าน้องเนยรักโลกก็ล่ะ
น้องเค้กรักโลกไม่ได้เหรอ
เด็กรักโลก
<laughs> โอเคเค้กเข้าเป็นบ้านเค้กนะเค้กจะเพิ่มอะไรเข้าไปบ้านในบ้านในบ้านมั่ง
ผมนะครับผมจะแบบ น่าจะมีแบบ ทีวีน่าจะมีโซฟา
ว้า
มีดอกไม้อยู่ข้างใน
นี่ดูครับผมจินตนาการล้ำเลิศ
ศิลปะรู้ไหมผมเป็นใคร
เป็นใคร
เป็นคนครับ
<laughs> แล้วนามสกุลอะมนุษย์ครับ
นามสกุลโดเรมอนครับ
แล้วก็อะไรอีกเค้กสมมติเขาเป็นตรงเนี้ยด้านหน้าเค้กจะเพิ่มอะไรเขาเป็นบ้านเค้กสมมตินะสมมติ
หน้านะครับ ก็จะเพิ่มความน่ากลัว
ไม่มีใครกล้าเข้าเลยไหมเนี่ย แล้วด้านในอ่ะ
ใช่ครับ ด้านในครับ
จะเพิ่มความน่ารัก
ก็ ความน่ารักของฟิงกระดิ่งแมว
<laughs> ตรงเนี้ยที่ตั้งที่ตรงนี้เป็นที่ตั้งรองเท้าใช่ไหมเค้กเข้ามา
ตั้งรองเท้า
แล้วก็เดินเข้าไป
ป๊อป
ปึ๊บ
เดินมามีพรมแดงฟับเดินเข้าไปอือหือ
แล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ย
ทีวี ดีครับ ตรงนี้เป็นเก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้
โต๊ะแบบนั่งกันสี่คนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
งอ โอ้โหสุดยอดเลย
มีมุมหนุ่มเฟี้ยว
มุมนี้แบบโคตรเฟี้ยวเลยแล้วแล้วตรงนี้ไอ้เค้กเขาเป็นพวกตรงเนี้ย
เตาผิงครับ
ฮะเตาผิง
ถ้าทำได้นะ
<laughs> คิดมาซะหมดแม่งไม่รู้จะทำได้ไหมชิบหาย <laughs> ก็มีแค่นี้แหละครับผมสองบ้านนี้ก็ เป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมและอย่าลืมติดตามคิวเดโลครับผม ก็วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย